กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ รัฐบาลหมดท่า จีนเทาชายแดนรุมกระหน่ำ ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ เรียกว่าโดนกระหน่ำเข้ามาทุกทิศทางจริงๆ สำหรับรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย แต่ละเรื่องล้วนทำลายเครดิต ละลายความน่าเชื่อถือกับรัฐบาล รวมไปถึงคนที่เป็นผู้นำลงไปเรื่อยๆ จนแทบไม่เหลือแล้ว ทั้งที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเท่านั้น เริ่มจากเรื่องปัญหาจีนเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังทำร้ายทำลายทั้งคนไทยและคนจีนและอีกหลายประเทศที่กำลังสร้างอิทธิพลด้านมืดในประเทศไทย โดยมีนักการเมืองไทยข้าราชการไทยให้ความร่วมมือและมีการเชื่อมโยงไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน จนล่าสุดทางการจีนทนไม่ไหวต้องส่งระดับรัฐมนตรีความมั่นคงนำคณะชุดใหญ่เข้ามาทำการปราบปรามด้วยตัวเองทำให้ปัญหาเริ่มเบาบางลง แต่เดี๋ยวก่อนการเข้ามาจัดการของจีนอาจทำให้ปัญหาดังกล่าวเบาลงแต่อีกด้านหนึ่งกลับมองเห็นว่ารัฐบาลไทยกำลังถูกแทรกแซงจนขาดอิสระในการบริหารจัดการกับปัญหาและขณะเดียวกันยังมองออกอีกว่ารัฐบาลไทยในยุคนี้หมดน้ำยาในการแก้ปัญหาเพียงแค่ระดับอาชญากรรมที่แม้เป็นอาชญากรรมข้ามชาติแต่ก็ยังถือว่ายังจัดการได้เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเป็นเพราะเรามีการทุจริตมีการจ่ายใต้โต๊ะและที่สำคัญมีข้าราชการดันไปร่วมมือกับแก๊งโจรจนสร้างปัญหาระหว่างประเทศซึ่งรัฐบาลไทยกลับไม่ใส่ใจอาจเป็นเพราะมีบางกลุ่มได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจจากคนพวกนี้เช่นขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีการระบุว่าจีนเทาซื้อยกหมู่บ้านหรูเชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้ดีเมื่อหลายเดือนก่อนการที่รัฐบาลจีนส่งหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงและสาธารณะเดินเข้ามาประเทศไทยพบกับรัฐมนตรีหลายคนตั้งแต่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ดูแลด้านความมั่นคงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามรายงานข่าวบอกว่านายหลิวยังได้มอบข้อมูลและรายชื่อระดับหัวหน้าแก๊งจีนเทาและไทยเทาที่มีข้าราชการไทยมามอบให้ด้วยและด้วยแรงกดดันดังกล่าวทำให้มีการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้กำกับในจังหวัดตากรวดเดียวสามนายรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตามมารวมไปถึงก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงก็มีการตัดไฟตัดเน็ตที่ส่งไปยังฝั่งเมียนมา ที่น่าสนใจก็คือนายหลิวจงอี้ตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทยนานเกือบเดือนแล้วและต้องเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างกรุงเทพแม่สอดเมียวดีในฝั่งเมียนมาไปพบกับผู้นำชุมชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลในพื้นที่และยังเป็นคนนำพาชาวจีนที่ถูกหลอกไปที่นั่นส่งกลับประเทศด้วยตนเอง และตามกำหนดการในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังมีกำหนดการพบหารือกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพียงแต่ว่าจะด้วยกลัวจะเสียฟอร์มหรือเริ่มรับรู้ถึงอาการอันกระอักกระอ่วนนี้ทำให้มีรายงานว่าอาจส่งระดับเลขานุการไปพบแทน อย่างไรก็ดีก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นายภูมิธรรมกล่าวถึงการพูดคุยกับนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจีนมีข้อเสนอให้ไทยดำเนินมาตรการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตและน้ำมันต่อไปก่อนในขณะที่เมียนมาร้องขอให้ยกเลิกเพราะกระทบต่อการรักษาในโรงพยาบาลว่าเราประสานกับทางจีนมาหลายเดือนแล้วเราพูดคุยตลอดการที่ฝ่ายค้านออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการมาของนายหลิวจงอี้มาเหมือนสั่งการนั้นยืนยันว่าไม่ใช่ เข้าใจดีว่าทุกคนมีความรักชาติหวงแหนในอธิปไตยของชาติเหมือนกันเราทำงานมามากกว่าสองเดือนได้คุยกันหลายอย่างเพราะการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่อยู่ๆตัดสินใจแล้วจัดการได้เช่นเดียวกับการซีลชายแดนที่เราจะทำคนเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องซีลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องสามประเทศมีส่วนพันกันทั้งหมดการให้สามประเทศร่วมมือกันแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มมาสองปีแล้วเพียงแต่ยังไม่มีการตกลงรายละเอียดก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุยครั้งเดียวคงไม่จบแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หนักหนาสาหัสมันเกิดปัญหาไปหมดไม่เพียงประเทศเราประเทศเดียวที่สำคัญคิดว่าตอนนี้ประเทศเราเกิดปัญหามันทำให้ภาพพจน์ประเทศเสียหายด้วยนายภูมิธรรมกล่าวว่าการพิจารณาเรื่องนี้มันยากลำบากเหมือนกันที่จะตัดไฟตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตเพราะแค่พูดมันก็ง่ายตัดสินใจไปทีเดียวก็ง่ายแต่เวลาตัดแล้วมันเกิดผลกระทบหลายอย่างต้องเทียบระหว่างมนุษยธรรมกับประโยชน์ของประเทศและปัญหาของประชาชนในประเทศที่เกิดขึ้นหลายอย่างต้องเอามาคิดวันนี้ที่ตัดสินใจทำเพราะว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ชายแดนได้รับผลกระทบและเราก็ยังคิดกันอยู่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ของประเทศเขาแต่ในที่สุดเราคิดว่าหากเราเสนอโดยเอาประชาชนของเราเป็นหลักการบอกว่าฝ่ายจีนเข้ามาเหมือนมีอธิปไตยเหนือเรามาสั่งการเรายืนยันว่ามันไม่ใช่หากเราไม่อนุญาตให้เข้าก็เข้าไม่ได้การทำงานครั้งนี้ต้องร่วมมือกันหลายส่วนการที่เราเสนอให้เขาเข้ามาและแสดงบทบาทเราตกลงกันในรายละเอียดแล้วการพูดคุยพรุ่งนี้จะเป็นการหารือในเรื่องที่นายหลิวจงอี้เดินทางไปนอปิดอประเทศเมียนมาแล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างแต่ไม่ใช่ว่าต้องรอคุยกันจนจบถึงทำงานอะไรทำได้ต้องทำไปก่อนเพราะชีวิตของคนที่ยากลำบากที่อยู่ในแดนถูกบังคับข่มขู่ให้ทำงานวินาทีเดียวก็สำคัญกับชีวิตมากนายภูมิธรรมระบุ อย่างไรก็ดียังมีอีกหลายกรณีต่อเนื่องที่ทำให้เกิดปัญหาสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ด้อยประสิทธิภาพ กรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดจากการที่ทหารกัมพูชายกกำลังขึ้นมาร้องเพลงชาติในเขตแดนไทย ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว โดยครั้งแรกเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาปัญหาการรุกล้ำแดนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรณีลูกเรือประมงไทยที่ถูกทางการเมียนมาจับกุมตัวไปและถูกจับขังคุกในฝั่งโน้นหลายเดือนแล้วจนบัดนี้ยังไม่มีทีท่าจะได้รับการปล่อยตัว ปัญหาชายแดนใต้เวลานี้เริ่มปะทุรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สร้างความสูญเสียให้กับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้น สถานที่ราชการถูกลอบวางระเบิดแทบจะรายวัน ความรุนแรงกำลังเพิ่มดีกรีกว่าเดิม นี่ยังไม่นับปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่กำลังทรุดตัวลง อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ได้แถลงตัวเลขคาดการณ์ว่าปีนี้จะโตแค่ สองจุดแปด หรือต่ำกว่านั้นไม่ถึงร้อยละสามตามที่ฝ่ายรัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้ ขณะที่เวลานี้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตัวหลักเริ่มตกต่ำลง เช่นราคาข้าวที่ลดลงอย่างน่าใจหาย จนมีชาวนาประท้วงเป็นรายวัน และเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้ยกขบวนมาประท้วงรัฐบาลที่หน้าทำเนียบรัฐบาลแล้ว และเชื่อว่าจะต้องเกิดอีกหลายจังหวัดตามมาอีกแน่นอนดังนั้นจะเห็นว่าเพียงแค่ไม่กี่เดือนปัญหาหลายอย่างเริ่มรุมเร้าเข้ามาไม่หยุดหย่อน บางปัญหาน่าจะแก้ได้ไม่ยากหากจริงจังและใช้งานคนที่มีฝีมือ อย่างเช่นปัญหาจีนเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่กลายเป็นว่ากลับถูกทางการจีนมาชี้นำจนไม่เป็นอิสระ ปัญหาชายแดน ปัญหาเศรษฐกิจ ราคาสินค้าเกษตรตัวหลักตกต่ำ สะท้อนให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของผู้นำที่ยังมองไม่เห็นแนวโน้มในทางบวกได้เลยทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ